ครับ บริษัท Seven Asset Property นะครับ ตัวแทนจำหน่ายทรัพย์สินรอการขายของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ วันนี้เรามาถึงหนองปลือ บางละมุงชลบุรีนะครับ ใกล้พัทยามากๆ วันนี้เรามีบ้านเดี่ยวนะครับ มานำเสนอ โดยวันนี้นะครับ ทีมงานขายของเราครับ น้องมีนวันนี้นะครับ มีนัดกับลูกค้า เป็นไงบ้างครับ น้องมีนวันนี้เรามีโปรแกรมยังไงกัน
ค่ะ วันนี้มีลูกค้านะคะ ติดต่อมาจากทางเพจ
อืม
Seven Asset ค่ะ ซึ่งเขาให้ความไว้วางใจ
อืม อืม
ให้เราช่วยหาบ้านในโซนชลบุรีค่ะ
ครับ อ๋อ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันเลยเนาะ
ได้
ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแป้งบริษัทเราเป็นตัวแทนจำหน่ายทรัพย์สินรอการขายที่ธนาคารยึดมานะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้จะขอแนะนำคุณแป้ง ให้เดี๋ยวลองชมทาวน์เฮาส์หลังนี้ดูก่อนเนาะของเรามีหลายประเภทค่ะ
เนาะ
มีทั้งบ้านเดี่ยวคอนโด แล้วก็ทาวน์เฮาส์
อืม
เดี๋ยวยังไงวันนี้มินขออนุญาตพาคุณแป้งไปดูทาวน์เฮาส์หลังมุมเนาะที่หมู่บ้านรอยัลกรีนพาร์คกันนะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นทาวน์เฮาส์เนื้อที่ สามสิบเก้า ตารางวา อยู่ในหมู่บ้านรอยัลกรีนพาร์คค่ะทำเลมินว่าโอเคนะ อยู่หลังมุมเลยคุณแป้งคิดว่ายังไงคะ
แป้งคิดว่าสภาพก็น่าจะไปปรับปรุงเพิ่มอีกนิดนึงค่ะน่าจะไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะแต่ด้วยแต่ด้วยทำเลคุณแป้งคิดว่ายังไงคะโอเคไหม
โอเคมากเลยนะคะเพราะว่ามันติดกับถนนนะคะน่าจะทำอะไรได้หลายอย่าง
บ้านหลังนี้เสร็จแล้วมินขออนุญาตพาคุณแป้งไปดูทรัพย์แปลงอื่นต่อนะคะ เพราะว่าทางบริษัทเรามีทรัพย์อีกหลายแปลงให้คุณแป้งได้ลองชมกันเลยทีเดียวค่ะ
อืมงั้นไปกันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ สวยเนาะ สวย เนี่ย